ห้า เทคนิคปล่อยวางความกังวลที่จะช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความกังวลบ้างไหม บางครั้งความคิดเหล่านั้นทำให้เราเหนื่อยล้าและหมดพลังวันนี้เราจะมาแบ่งปัน ห้า เทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณปล่อยวางความกังวลและทำให้ชีวิตคุณเบาขึ้นสบายใจขึ้นมาเริ่มกันเลย เทคนิคที่หนึ่ง ฝึกการหายใจอย่างลึก การหายใจที่ลึกและช้าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลดความเครียดเมื่อคุณรู้สึกกังวลลองหยุดและหายใจเข้าออกลึกๆสัก สามถึงห้า ครั้งการทำเช่นนี้ช่วยปรับระบบประสาทให้เข้าสู่สภาวะผ่อนคลายและทำให้จิตใจสงบมากขึ้น เทคนิคที่สอง จดบันทึกความคิด บางครั้งความกังวลเกิดขึ้นเพราะเรามีเรื่องมากมายในหัวลองเขียนความคิดเหล่านั้นลงบนกระดาษการจดบันทึกช่วยให้คุณเห็นภาพความคิดชัดเจนขึ้นและช่วยให้คุณรู้สึกว่าได้ระบายความรู้สึกออกไปลดความเครียดสะสมในจิตใจ เทคนิคที่สาม โฟกัสที่ปัจจุบันหลายครั้งความกังวลเกิดขึ้นเพราะเราคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดหรือเรื่องที่ผ่านไปแล้วลองฝึกฝนการมีสติโฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ณตอนนี้อาจจะเป็นการทำงานการออกกำลังกายหรือแม้แต่การเดินเล่นการอยู่กับปัจจุบันช่วยให้เราไม่คิดวงเวียนกับเรื่องราวที่ทำให้เครียด เทคนิคที่สี่ ลดการควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ความกังวลมักเกิดจากความพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างแต่ความจริงคือเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้ลองปล่อยให้บางสิ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติและยอมรับว่าเราไม่สามารถจัดการทุกอย่างได้การลดการควบคุมจะช่วยลดภาระที่เราแบกไว้ในใจ เทคนิคที่ห้า พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้การแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่เราไว้ใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญสามารถช่วยลดความกังวลได้เพราะเราได้ระบายความรู้สึกและอาจได้รับมุมมองใหม่ๆหรือคำแนะนำดีๆที่ทำให้เห็นภาพรวมและรู้สึกดีขึ้น ลองนำห้าเทคนิคนี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณดูนะคะแล้วคุณจะพบว่าชีวิตเริ่มเบาลงความกังวลลดลงและมีความสุขมากขึ้นอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองและการสร้างความสุขในชีวิตค่ะ ใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม